พวกเองอยากรู้ไหมว่าไอสัตว์เลี้ยงที่พวกเองดูพี่ทำคลิปเนี่ยพี่เอามาจากไหน พี่เอามาจากนี่เลยร้าน DocTor Jack Shop มีสัตว์เลี้ยงโคตรเยอะ มีเงินเดทเรียวขาย มีรหัสไก่ตัน Blox Fruits ลดราคาอยู่ด้วยนะ ใครอยากรู้ว่ามันมีเยอะแค่ไหน ก็ลองจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ดูสิ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำเจ้า Spiked Mango หรือว่ามะม่วงหนามให้ติดเกือบทุกสถานะในเกมและใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคครับทุกคนอ่าทุกคนอาจจะเห็นส่วนผมมันโล่งใช่ไหมคือก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปล่าสุดไปก็คือทำ Bone Melon Bone Blossom นะ มันก็ยังอยู่ที่ส่วนแรกนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะอ่าแวะแวะไปดูนะครับว่าผมทำอยู่นะ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะ ก็คือเดี๋ยวผมนะจะมาทำต่อจากคลิปที่ผมลงมะม่วง spike ไปนะครับ เพราะว่ามันจะรอนานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมยังทำกิจกรรมแจก T-Rex อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจกทีตอนที่ผมนั้นทำเจ้า Bone Blossom นี้ให้ติดเกือบทุกสถานะเลยละกันนะครับ ก็กติกาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ แล้วก็ทำไมถึงอยากได้นะ แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอผมทำคลิปเจ้า Bone Blossom เสร็จแล้วผมก็จะแจกเลยนะครับทุกคนโอเค มาเดี๋ยวผมต้องรอให้มันสับสวนได้อีกทีนึงนะปลูกแป๊บปลูกแป๊บปลูกแป๊บปึ๊บ พอพอดีเมื่อกี้ผมกดย้ายสวนนะครับ แล้วก็เอ่อผมจำได้ว่ามันจะมี action หรือว่าจอขาวนะ มันจะมีไหมมีไหมมีไหม <laughs> มันมีปะหรือเขาออกหรือยังไงเขาออกหรือไงนะครับ ก็เอ่อปลูกไปนะครับธรรมดาไปเอาน้ำรดนะอุตส่าห์แบบว่ารีบ รีบสลับเพื่อที่จะให้มันจอขาวแล้วมันจะได้โตไวๆแต่ไม่เป็นไรนะครับรออีกเดิมแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีตัวช่วยนะครับ คือเจ้าไทเทอร์ท็อปนะ หรือว่าไอ้สามเขาสุดเฟี้ยวเราอยู่ไหนวะเอ่อไทเทอร์ท็อปนี่สามเขาสุดเฟี้ยวเราเดี๋ยวเราปล่อยเลยไปเลยนี่เดี๋ยวก็เราก็รอให้เจ้าตัวน้อยเรานะหรือว่าตัวเล็กสามเขาตัวเล็กเรานะครับชนเจ้าต้น mango หนามนะเดี๋ยวเออต้องรอนะครับคือปล่อยแล้วไม่ใช่จะชนเลยนะต้องรอโอเคทุกคนเดี๋ยวรอไว้สามเขาเร็วหน่อยรีบๆช่วยกันทำอาหารกินหน่อยเร็วอีกกี่วิเนี่ยอีกสองวิเอาดิชนดิเร็วเติ้งเออเออเออโอ้โอ้โอเคทุกคนเนี่ยหน้าตาของมะม่วงก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าทำไมมันถึงมีแค่ลูกเดียวทั้งต้นมีลูกเดียวเองเหรอถ้าทั้งต้นมีลูกเดียวอย่างนี้ก็ดีนะจะได้ทำคลิปง่ายเลยโอเคครับทุกคนเราได้ต้นมาแล้วนะครับก็ถ้าผลแค่นี้แล้วผมทำคลิปเนี่ยน่าจะไม่มีคนดูแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่ว่ามะม่วงไปเป็นมะม่วงหนามใช่ไหมมันก็สามารถใช้คู่กับเจ้ามวยหัวเค้นนะครับอย่าไปผวดละเราสามารถใช้กับเม่นได้นะจะเป็นเม่นแดงหรือเม่นธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้เม่นแดงนะครับเออเออเราจะใช้เม่นแดงคู่กับเจ้าน้องสามเขาตัวน้อยเรานะครับอ่าแล้วก็สปริงเกอร์ต่างๆนานานะครับทุกคน master นะครับหนึ่งอันเอ้ยเดี๋ยวนะเราสามารถใช้กับสปริงเกอร์ที่เป็นแบบว่า craft ได้ไหมเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเหมือนจะได้นะครับทุกคนเหมือนจะใช้กันได้นะแต่ว่าต้อง craft ใช่ถ้าผม craft เนี่ยผมต้องรออีกแล้วใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต craft ก่อนเลยโอเคทุกคนเราได้สปริงเกอร์ที่เรา craft ไว้แล้วมาเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าเราจะเริ่มเลยนะครับก็คือเราจะปล่อยเจ้าเม่นไปทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็ เตรียมสปริงเกอร์โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการปลูกนะก็เดี๋ยวจะปลูกไม่ใช่ปลูกเดี๋ยวจะวางสปริงเกอร์ก่อนเลยนะครับก็คือตรงเอ่อตรงนี้นะครับป้าเขาให้แล้วก็ godly advanced basic นะครับแล้วก็เอา trowel มาก่อนย้ายมาตรงนี้ ปั๊บอ่าแล้วก็ปล่อยสามเขานะครับปล่อยสามเขาไปเลยเดี๋ยวระหว่างรอสามเขานะครับผมจะเอ่อยังไม่ปักไอ้นี่นะสปริงเกอร์ที่ไป craft มานะครับผมจะรอให้มันเหลือสักประมาณสักสิบวิก่อนนะแล้วก็ค่อยปักนะครับ เฮ้ยเหลือแปดวิแล้ว วางก่อนเก็บก่อนให้หมดแล้วก็วาง ปัก ปักโอเคสองวิแล้วไทโรท็อปวิ่งมา วิ่งมาแล้วไปอ่ะโอ้โห พระเจ้า อะไรวะเนี่ยทำไปเล่นไปมันใหญ่นะทุกคนมันใหญ่ถึงไหนอะข้างล่างเลยป่ะนะแต่ไม่น่าไม่น่าเวอร์นะครับแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาวางอะไรต่อดีวะไอ้นี่ไงทำให้ติดสถานะโอเคใช่เอาแมลงปอมาเลยนะครับแมลงปอแมลงปอเรานะครับแล้วก็เต่าทะเล butterfly เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าในสวนมีอยู่สองแล้วก็อ่ะเอาเป็นไดโนเสาร์สีฟ้านี้ละกันเนาะเอ่อปล่อยไปเลยเหลือว่างอีกกี่ช่องอีกสองช่องเอาเป็นไก่ย่างแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไก่ย่างปล่อยไปหนึ่งตัวและอีกหนึ่งตัวอ่ะสองตัวนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอให้ติดสถานะทั้งห้าเลยละกันเนาะมะม่วงเรานะครับก็ติดโกกับเวทไปแล้วนะแล้วก็มีแทนคุยมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บเต่าไปเลยแล้วก็แมลงปอโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะรออีกสองสถานะมันติดมะม่วงนะเดี๋ยวเราไปรอกันต่อมะม่วงหนามยักษ์เราก็ติดห้าสถานะแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นโกวิสตักเบลนโฟเซนแล้วก็แทนคุยนะครับเรามาดูที่ผีเสื้อเราก่อนเลยนะครับว่าผีเสื้ออ๋อผีเสื้อเราเหลือสองนาทีนะครับมันก็จะทำงานแล้วเราเก็บสัตว์ที่เหลือแล้วกันเนาะเก็บไก่เก็บไก่แล้วก็รอให้ผีเสื้อนะครับมันบินมาตอมที่มะม่วงยักษ์เราแล้วก็ทำให้มันติด rainbow นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวรอเลยรอเลยจังหวะนี้แหละ
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้มะม่วงยักษ์เราก็ได้ติด rainbow ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อมานะครับผมจะมาทำสถานะที่เป็นสถานะใหม่ที่ไม่เคยโผล่มาในคลิปเลยนั่นก็คือสถานะนี้เลยนะครับก็คือ Blood Rich นั่นเองก็คือความสามารถของเจ้ากระป่านะครับถ้าผลไม้ไหนที่มันมีสถานะ wet อยู่แล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นสถานะ Blood Rich เลยทันทีก็คือโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคถึงแม้ว่า Blood Rich เนี่ยมันจะไม่ช่วยอะไรเยอะไม่ได้บวกเยอะแต่ว่ามันทำให้สถานะมีเยอะกว่าเออคลิปอื่นเป็น Moonlit แต่คลิปนี้เป็น Blood Rich แทนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ปล่อยคู่กับเต่าด้วยนะมันต้องทำ combo กันนะครับโอเคเราปล่อยเต่าไปเลยสี่โตโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะรอให้เจ้ามะม่วงยักษ์เราเนี่ยติด Blood Rich ไปก่อนละกันเนาะติด Blood Rich กับ wet นะครับทุกคนโอเครอเหมือนเดิมโอเคครับทุกคนผ่านไปก็หลายชั่วโมงอยู่จนเซิร์ฟมันรีแล้วผมกลับเข้ามาใหม่นะครับก็ได้พบว่ามะม่วงเราก็กระพริบเป็นสีรุ้งแล้วนะครับแล้วก็มี Blood Rich ติดมาแล้วเย้เป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าสถานะนี้นี่เป็นสถานะที่ต้องรอแต่พระจันทร์แดงนะครับคือตอนนี้เราไม่ต้องรอแล้วนะครับรอแต่พระจันทร์ม่วงมาโอเคครับต่อไปผมจะปล่อยเจ้าดิสโก้บีนะครับสองตัวปึ๊บปึ๊บแล้วก็นกฟ้าอีกสองตัวแล้วก็หมีขาวเพื่อทำให้ติดชิลแล้วก็รวมกันกลายเป็น Frozen แล้วก็แบร์ติด Honey Glaze อ่า นะครับก็ทั้งหมดจะมีสี่สถานะนะก็เดี๋ยวรอให้ติดสี่สถานะเลยนะครับทุกคนว้าวเร็วมากเป็น frozen เร็วมากทุกคนคือไม่คิดว่ามันจะเร็วอะไรขนาดนี้มาไอหมีขั้วโลกเก็บเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะวางนกแก้วต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่นี่วางไปหนึ่งตัวแล้วก็วางไป เต็มโอเคเอาสองตัวพอแล้วก็รอเหมือนเดิมนะรอบนี้จะเป็นเอ่อ World Dance แล้วก็ Windstruck Honey Grace นะครับทุกคนนะสามตัวแล้วก็ Disco นะครับรอเหมือนเดิมนะตอนนี้ติด frozen ละว้าวลมหนาวนะครับแล้วก็ติด Windstruck เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ถือว่าเร็วมันเร็วทุกอย่างนะยกเว้นไอ้กระปะเมื่อกี้นะกระปะเมื่อกี้แม่งโคตรช้าเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเก็บเจ้านกยักษ์สีฟ้าเราก่อนนะเดี๋ยวผมจะปล่อยไก่ย่างต่อเลยนะครับทุกคนนี่ไก่ย่างทำให้ติด burn นะครับโอเคผมจะปล่อยไก่ย่างนะครับทุกคนนี่ปล่อยไปเลยปึ๊บตัวที่สองระหว่างนี้นะครับก็รอนะรอให้ติด burn ติด Honey Glaze ติด Verdant นะครับ เดี๋ยวผมจะวางอันนี้ด้วยละกันนะทุกคนมันก็คือแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์นะนี่วางไปเลยตรงนี้เลยละกันนะครับทุกคนแล้วต้นมันอยู่ไหนวะอ่ะเดี๋ยววางใกล้ๆกับต้นมันหน่อยนะ ตรงนี้เลยพอมี sunrise มาแล้ว Verdant มาก็จะกลายเป็น Paradisal นะครับเพิ่มสถานะความเขาเรียกว่าอะไรความแพงขึ้นไปอีกนะครับเคหนาวไปนะครับมารออีกเหมือนเดิมโว้วติด Honey Glaze แล้วนะครับทุกคนโอเคโอเคมาหมีน้ำผึ้งเก็บไปเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะปล่อยอ่าซอมบี้ไก่ต่อเลยนะครับทุกคนนี่เพื่อให้ติด Zombify โอเคนะครับแล้วก็รอเลยละกันเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้นี่ก็รอพระจันทร์ม่วงด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมาไปแล้วมั้งแต่มันไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราต้องรอรอบสองนะโอเคระหว่างนี้นะครับก็จะรอมันต่อไปโอ้ทุกคน Twin Ted มา Twin Ted มาผมต้องถือพลั่วละ ถือพลั่ว มาเราต้องย้ายเจ้ามะม่วงเรามาอยู่ให้ไม่ใช่ปะรวมหมดแล้วเราต้องย้ายพายุไม่ใช่เราต้องย้ายมะม่วงมาให้อยู่ใกล้พายุนะครับทุกคนนี่ย้ายมะม่วงมาอย่างนี้เลยอ่ะเป่ามาหน่อยเป่ามาหน่อยเร็ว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 เอ้ยมาแล้ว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 มาเอ้า ทำไมทำงี้น่ะอีกลูกนึงอ่ะพายุอีกลูกนึงอ่ะไปเกิดไหนอ่ะอ๋อไปเกิดส่วนโน้นหมดเลยไปเกิดตรงนู้นอ้าวมาเกิดตรงนี้ไปนู่นเลยเออไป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 เลยไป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 ไหนอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนมานี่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 เอาไปจะโดนไหมเนี่ย เฮ้ยมามาตรงบ้านหน่อยโอ้ไปไหนอ่ะโอ้โหมันเป็นฝั่งตรงข้ามหมดเลยอ่ะเพื่ออะไรครับเนี่ยโอ้โหเกิดห่างกันทั้งนั้นเลยเนี่ยอีกลูกหนึ่งต้องรอให้ลูกนี้ดับแล้วมาเกิดแถวๆบ้านเรานะเร็วๆนี่อุตส่าห์มาตอดแล้วไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นไปเกิดฝั่งโน้นเออ อ้าว ไปเกิดตรงบ้านหน่อยโอ้โหมันมาเกิดแต่ส่วนข้างๆอ่ะเฮ้ยอย่าเกิดแต่ส่วนข้างๆดิ อุตส่าห์ไล่แล้วเอาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่น่ามานะทุกคน โอ้ไม่โดนโอ้มะม่วงโอ้โห อีกนิดเดียวแท้ๆเอ้ย โดนไหมเนี่ยอ้อไม่โดน เฮ้ยมันต้องโดนแล้วดิมันต้องโดนแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหมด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 ขอร้องขอร้องเออไปไปตัวมะม่วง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 นั่นแหละนั่นแหละเออมาตัวมะม่วงเลยนั่นแหละ เออโดนมะม่วงไหมมันต้องโดนแล้วนะ หมดแล้ว ติดไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ติดทุกคน โอ้โห ไม่ติดดูดิ ยังเป็น Windstruck อยู่เลย โอ้ไม่ โอ้ จบเลย ย้ายคืนที่เดิม ย้ายคืนที่เดิมแป๊บ หัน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 หาตรงนี้แหละเนาะโอ้ย โดนมะม่วงกิน โดนมะม่วงกินเข้าไปแล้ว โอ้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ติดเพิ่มมาอีกสองสถานะนะครับ ก็จะเป็น Burn กับ World Dance นะครับ โอเค ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เราจะได้เก็บเจ้าเต่า เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรนกแก้วกับไก่ย่างเราไปนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือ Disco กับ Zombify นะครับ ที่ยังไม่ติดนะ ผมก็จะปล่อยเจ้าปลาบึกนะครับปลาบึกลงไปช่วยในการ Copy Skill นะ มันจะได้มีโอกาสติดไวๆนะครับ แล้วก็ตัวซี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมปล่อยหมึกไปแล้ว สี่ ตัวนะครับ ผมจะ เอ เอฟ เค ทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดสถานะหรือว่าสภาพแวดล้อมใหม่ๆมาติดนะ แล้วก็จะปักไอ้นี่ไปด้วยละกันเนาะ ก็คือหลอดคือหลอดหลอดไฟอะไรอะเสาไฟ เฮ้ย ไอเสาที่มันติดสถานะ Celestial นะครับ นี่แปะไว้ตรง โอ้ยติดแล้ววะ ตรงอ่าตรงนี้เลยละกันนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงนะ นี่เป็น Night นะครับ ก็คือ เอ่อ มาช่วยอะไรไม่รู้เลยปักไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะ เอ เอฟ เค ไว้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะกลับมาเจอกันกับมะม่วงที่ติดแสนสามสถานะนะครับ นี่กูโม้ด้วย มาเจอกันครับทุกคน
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนก็ผ่านไปหนึ่งคืนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามะม่วงหนามเราจะติดสถานะอะไรบ้างนะครับ มาเลยหนึ่งสองสามฟับนี่ไงติดอะไรบ้างวะเมื่อกี้มองไม่ทันนี่เลยโอ้มีเยอะอยู่นะมีอะไรบ้างเนี่ยมี Rainbow Windstruck Burn Bloodlit Zombify Honey Gate Frozen Verdant Sunny Moonlit Tranquil แล้วก็ชากะ เฮ้ยชากะมาไงวะทุกคน มีชากะนะแล้วก็ Pollinate Disco เฮ้ย ชากะมาจากไหนวะ ชากะมันจะได้มาจากสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เป็นนี่ไม่ใช่เหรอเก้าหางที่มีอยู่งั้นอ่ะเฮ้ยมันได้มายังไงอ่ะเฮ้ยมันน่าจะไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันแค่โมเดลอ่ะมันแค่โมเดลใช่ไหมอู้อันนั้นส่วน LAXy เดี๋ยวเราไปดูส่วน LAXy ที่ว่าทำไมเขามีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมีสถานะชากะนะครับอุ้ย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 อู้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเก้าหาง มาได้ไงนี่สถานะชากะกับไฟฟ็อกชากะเอ้ยฟ็อกไฟชากะส่วน LAXy มีเก้าหางตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับเนี่ยเออจริงก็ตอแหลเหมือนกันแหละนะมีตั้งนานแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเรายังขาดสถานะอะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คที่ mutation นะครับทุกคน mutation นะครับจะมีอะไรที่ยังไม่ได้ฉีดเอ่ยมี Ember สายฟ้าแล้วก็ Cloud Touch ช็อกโกแลตอ่ะ Cloud Touch ช็อกโกแลตสี่สถานะนะทุกคนแต่ตอนนี้มีกี่สถานะแล้ววะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่สถานะนะครับแล้วก็ฉีดไปปั๊บสิบห้าช็อกโกแลตสิบหกสายฟ้าสิบเจ็ด Ember สิบแปดโอเค วู้สิบแปดสถานะเลยทุกคนเวอร์จัดนะครับแต่งงว่าทำไมที่ผมปักไอ้พวกนี้ไว้มันไม่มีเลย Celestial หรือว่า Sunrise อะไรไม่มาเลยนะครับทุกคนก็แปลกเหมือนกันว่าเอฟอุตส่าห์ เอ เอฟ เค ไว้ทั้งคืนแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราลองเก็บเลยละกันเนาะลูกใหญ่ขนาดนี้เราเราเอามาดูน้ำหนักโอ้แทนคุยมาด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเก็บดูนะครับว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่มาปุ๊บนี่เราได้มาแล้วแล้วก็ข้างในก็จะมีมะม่วงที่โอ้โหสุดยอดกลายพันธุ์นะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันเนาะนี่เลยปั๊บอ๋อ ไม่บั๊กแล้วไม่บั๊กเป็นหน่อเล็กแล้วนะครับทุกคนหน่อบัลเลอร์เลยแล้วก็ frozen นี่ก็โอ้โหเรืองแสง frozen เรืองแสงมาน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ดูไม่ได้เหมือนเดิมนะครับไม่รู้ทำไมนะมาเดี๋ยวเรามาเช็คราคาเลยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ปึ๊บสามเท่าไหร่นะสามแสนล้านอ่ะโอ้สามแสนล้านห้าหมื่นเฮ้ยสามแสนห้าหมื่นห้าพันล้านเยอะอยู่นะทุกคนสำหรับมะม่วงลูกเท่านี้ที่ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับโอเคไอ้หนอเล็กนี่ผมก็ช่างมันนะผมไม่อยากจะไปยุ่งกับมันนะครับ <laughs> ผมไม่อยากไปยุ่งกับมันแล้วโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นี่น่าจะยาวอยู่หรือไม่ยาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามคนตัดต่อก็คือผมเองนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนมะม่วงนี้ผมจะไม่แจกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปแจกทีเล็กตัวน้อยแทนนะครับเอาว่าเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย